หมอป๊อปบอกว่าจะพาแม่กับน้าไปทานอาหารอิตาเลียนกัน วันนี้เราก็เลยเข้าเมืองกันค่ะ ซึ่งก็อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดลพบุรีนะคะ เราก็มาจากอำเภอหนองม่วงเพื่อที่จะมาทานมื้อเย็นที่นี่ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเชฟแดง ซึ่งก็เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็มีเชฟอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีคนเสิร์ฟอีกหนึ่งคน คาดว่าน่าจะเป็นภรรยาของเชฟนะคะ ตอนนี้หมอป๊อปนางก็กำลังเลือกเมนูอยู่ ซึ่งก็เป็นเมนูที่นางแนะนำว่าอร่อยมากๆเลยนะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ เป็นสไตล์โฮมเมด แล้วก็มีโต๊ะไม่น่าจะเกินห้าโต๊ะนะ เท่าที่พี่อ้อดูเนี่ย เอ่อ เป็นร้านที่ดูเงียบดีนะคะ ตอนที่พี่อ้อเข้าไปก็ไม่มีใครเลย ก็มีโต๊ะเราอยู่แค่โต๊ะเดียวนะ เมนูเขาก็หลากหลายมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ก็เลยปล่อยให้หมอป๊อปเป็นคนเลือกเอง มาแล้วค่ะเมนูแรก ซีซ่าสลัดนะ ซึ่งก็เป็นสลัดที่พี่อ้อชอบมากๆเลยค่ะ รสชาติก็ดีมากๆเลย ส่วนตัวนี้ก็เป็น appetizer อีกอย่างหนึ่งนะ ก็จะเป็นเหมือนปลาหมึกทอดกระเทียมของเรานะคะ ของไทยเรานะ แต่ของเขาไม่ได้ใส่กระเทียมนะ เขาก็จะมีความนัวๆสไตล์ฝรั่งนะคะ
ผู้ร่วมชะตากรรมยิ้มเช็ดนิ้วแล้ว
ส่วนอันนี้ก็เป็นพิซซ่า ซึ่งเราก็สั่งเป็นพิซซ่าฮาวายเอียน ก็มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สปาเกตตี้เส้นดำผัดขี้เมาทะเลนะคะ รสชาติเข้มข้นแล้วก็เหมาะสำหรับคนไทยมากๆเลยค่ะ สั่งสเต็กหมูด้วยนะคะ อันนี้ก็คือร่องรอยของการทานไปแล้วเป็นบางส่วนนะ <laughs> จริงๆก็ทานกันไปแล้วก็คุยกันไปนะคะ เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร เพราะว่าเป็นมื้อเย็นนะ เราก็ไม่ได้จะไปไหนต่อนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ก็สั่งอาหารมาหลายอย่างนะคะ แล้วเราก็มาทานรวมๆกันค่ะ สไตล์คนไทยเนาะ <laughs> ความที่เราก็อยากจะทานทุกอย่างนะ เราก็เลยเอามารวมกันแล้วก็ทานด้วยกันนะคะ ก็อร่อยแทบทุกอย่างเลยค่ะ จริงๆแล้วเราก็ทานกันจนเกลี้ยงจานเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายตอนทานเสร็จมาให้ดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ